ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Earth of Ice นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตัดต่อวิดีโอด้วย kinemaster เพื่อที่จะ ทำ วิ่งเข้าหากำแพงแล้วก็ หายไปเหลือแต่เสื้อผ้านะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มจากเปิดโปรแกรม kinemaster ก่อนนะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ตรงนี้เพื่อจะ เลือกสกรีนที่จะใช้นะครับ เราเลือกเป็น สิบหก ต่อ เก้า นะครับ เสร็จแล้วจะเข้ามาที่โปรแกรมตัว kinemaster นะครับ ให้เราเลือกที่ Media นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ วิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ อันนี้คือวิดีโอแรกนะครับ จะบันทึกไว้สองวิดีโอนะครับ อันนี้คือวิดีโอที่สองนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ วิดีโอแรกคือ เราตั้งกล้องไว้ที่จุดเดิมนะครับ ก็คืออัดไว้ตอนที่เราพุ่ง เหมือนพุ่งชน ทำท่าพุ่งชนเข้ากำแพงนะครับ ส่วนวิดีโอที่สองนะครับ ก็นี่ครับ ก็คือโยนเสื้อผ้าที่ ที่ไอซ์ใส่นะครับ ที่ โยนไปที่กำแพงที่ที่เราพุ่งชนไปเมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาตัดต่อนะครับ ตรงนี้ ประมาณตรงนี้นะครับ ตึก กดที่วิดีโอตัวนี้นะครับ ก็เราจะตัดที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ เลือกที่กรรไกรนะครับ แล้วเราก็ trim to right of playhead นะครับ ตัดในส่วนนี้ออกไปนะครับนะครับ ให้เหลือประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเลือกที่วิดีโอที่สองนะครับ เราจะตัดช่วงที่เราโยน นะครับ ตัดช่วงนี้นะครับ แล้วก็กดที่กรรไกรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ trim to left นะครับ เพื่อ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ลองเล่นดูนะครับ แค่นี้ครับ ปึ๊บ ดูอีกทีครับ ปั๊บ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองครับ วิธีการ ตัดต่อคลิปเหมือนกับเราพุ่งชนเข้ากำแพงนะครับ แล้วก็ตัวเราก็หายไปเหลือแต่เสื้อผ้า ก็ลองไปทำดูกันนะครับ ง่ายๆนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ หรือชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของช่อง Channel Earth of Ice ของเรานะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ